หลังเรียนจบนะครับตอนแรกคือเครียดมาก <laughs> แต่พูดตรงๆเลยก็คือด้วยความที่ว่ามันไปได้หลายแขนงครับมันไม่ได้เครียดว่าหางานไม่ได้นะแต่ด้วยความมันหลายแขนงทีเนี้ยมันก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าเราจะไปสายไหน ใช่ว่าแบบเออจะทำอยู่ในหมวดหมู่ visual แต่ว่าไปสายไหนดีหรือว่าไม่เอาหมวดหมู่นี้เลย จะไปสายอื่นที่มันต่อยอดอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็คิดทบทวนอยู่กับตัวเองเยอะพอสมควร สรรเสริญอัครพรอักษรก็เป็นศิษย์เก่าคณะ digital art ครับสาขา visual effect นะตอนนั้นฮะถ้าย้อนไปนะครับตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยครับผมเป็นเด็กที่ชอบวาดการ์ตูน ครับวาดมาตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยครับเรายังไม่รู้ตัวเองว่าอ่าเราจะเลือก อ่าเข้าศึกษาต่อคณะไหนหรือว่าแนวทางแบบที่เราจะไปประกอบอาชีพต่ออย่างเงี้ยเรายังไม่รู้ครับตอนนั้นแต่ว่าชอบตั้งแต่เด็กๆเลยจริงๆไม่ค่อยไม่เชิงว่ามีปัญหาครับแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการอธิบายให้ทางแบบทางบ้านทางพ่อแม่เขาเข้าใจมากกว่าว่าเราชอบตรงนี้แล้วก็เราก็แสดงให้เขาเห็นว่าเราทำตรงนี้ได้ดีอะไรประมาณนี้ครับตอนนั้นค่อนข้างค่อนข้างเจาะจงนะครับเพราะว่าชอบชอบวาดรูปอยู่แล้วแล้วก็ ชอบศิลปะอะไรที่เกี่ยวกับศิลปะครับแต่ว่าตอนนั้นยังไม่รู้จักคณะ digital art ครับมารู้จักทีหลังตอนนั้นรู้สึกจะมีเพื่อนแนะนำครับเพื่อนเพื่อนที่แบบเพื่อนมัธยม เขาบอกว่าเอ้ยอันนี้มีเขาเปิดรับอ่าผมก็เลยแบบลองไปศึกษาข้อมูลดูเขาค้นพบว่าอ๋อมันมีสาขานี้ครับตอนนั้นนี่คือแบบอยากรู้ล้วนๆเลยครับตอนนั้นคือผมไม่มีพื้นพวก ทรี ดี พวกอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับคือแค่เป็นแบบชอบวาดรูปเป็น basic ผมก็เลยเออลองเข้ามาเรียนรู้ดูว่าเอ้ยเขาทำ ซี จี ยังไงเขา แบบด้วยความที่ว่าพื้นฐานเป็นคนชอบดูหนังด้วยส่วนหนึ่งครับชอบดูหนังชอบวาดรูปก็เลยเออลองเข้าไปเรียนรู้ดูว่าเขาทำ ซี จี กันออกมายังไงช่วงปีแรกๆส่วนมากอ่าถ้าเป็นพื้นฐานที่เป็นลักษณะงานมือครับ ผมจะค่อนข้างแบบถนัดเลยเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราทำมาเรื่อยๆตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันจะมีปัญหาตอนพัฒนาเป็นงานคอม งานคอมผมก็จะต้องเรียนรู้ประมาณหนึ่งครับจุดเริ่มต้น art toy ใช่ไหมครับตอนแรกอ่ะผมยังไม่รู้จักคำว่า art toy ครับ ก็คือแค่แค่เป็นคนชอบโมเดลชอบอะไรที่มันเป็นสามมิติออกมาแล้วมันแบบจับต้องได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ตอนนั้นจำได้ว่ามันมีวิชาที่เป็นแบบ ZBrush อะไรเงี้ยครับอ่าผมก็รู้สึกว่าเอ้ยผมชอบโปรแกรมนี้สุดเพราะว่ามันได้ feeling ของการปั้นมือมัน free form ดีอะไรเงี้ยครับแต่โปรแกรมอื่นอ่ะมันจะเป็นลักษณะของการแบบจำการตั้งค่าอะไรเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ครับก็เลยรู้ตัวว่าอ๋อเราชอบสายแบบที่มันออร์แกนิกหน่อยปั้นมือปั้นมือหน่อยงาน paint ก็ paint มืออะไรเงี้ยครับ แต่แค่แปลงรูปแบบมาเป็นรูปแบบดิจิตอลเฉยๆตอนนั้นก็คือทำกับเพื่อนๆครับมีในกลุ่มห้าคนรวมผมด้วยครับก็จะตำแหน่งของแต่ละคนก็จะทำเฉพาะตำแหน่งของตัวเองเลย ครับอย่างก็จะมีมี lighting มี modeler มีอ่า composite อะไรเงี้ยครับก็จะอยู่ในเป็นทีมตรงนั้นครับประสบการณ์ก็ก็มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีมครับทำงานกลุ่มแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของการ create อ่าเรื่องขึ้นมาสักสักเรื่องหนึ่งแล้วแบบเออว่ามันจะออกมาเป็นยังไงตอนนั้นอะผมรู้แล้วว่าตัวเองแบบ น่าจะไม่ไม่ได้ชอบแบบทำ ซี จี จ๋าๆขนาดนั้นแต่แค่เราใช้ศาสตร์ความรู้ตรงนั้นนะเอามาประยุกต์ทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยครับสมัยก่อนนะครับก็คือตอนนั้นอะผมได้มีโอกาสไปงานพวกอาร์ตทอยบ่อยๆนะครับก็เจอแบบอาจารย์ปัจจุบันเนี่ยเจออาจารย์เสือเจออะไรใช่ก็เป็นแบบ ทำให้เรารู้สึกว่าเออเฮ้ยมันมีศาสตร์ตรงนี้ด้วย แล้วก็เออบางคนเขาก็ประกอบเป็นอาชีพได้เลยจากที่ตอนนั้นเราไม่รู้นะครับว่าแบบ อ่าตรงเนี้ยเขาทำอะไรยังไงกัน เราต้องอะไรเรียกว่าอาร์ตทอยตอนแรกยังไม่รู้ก็ได้มารู้ว่ากลุ่มพวกแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยครับ ก็ไปบ่อยๆพอไปบ่อยๆปุ๊บจุดเริ่มต้นจริงๆก็คืออยากลองทำบ้าง นั้นเลยมันมาจากตอนนั้นก็คือผมก็ทำโปรเจกต์ของตัวเองอยู่แล้วครับหมายถึงมีตัว character ของตัวเอง อ่าที่อยู่ในค่ายของต่างประเทศอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวตัวพี่เขาก็มีอยู่แล้วอันเนี้ยมันก็มารวมกันโดยการที่ว่าเออลองมาหาอะไรทำกันในตอนนั้นช่วงโควิดเนี่ยครับมันก็ไปต่างประเทศไม่ได้มันมีข้อจำกัดอ่าพอมาหาอะไรทำกันปุ๊บแล้วก็ตอนนั้นเราก็นึกกันว่าทำอะไรดีก็เกิดเป็นโปรเจกต์แบบหนึ่งสองสามออกมาก็คราวนี้มันก็ยาวมาเรื่อยๆครับ โดยที่แบบอ่าผมผมก็ทำของผมส่วนตัวด้วยแล้วก็ทำตรงนั้นไปด้วย ในเชิงวิชาชีพก็จริงๆอ่ะตอนนี้ครับคนมาทำสนใจอาร์ตทอยเยอะมากหลายแขนงเลยครับ ทั้งแบบ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็เขาก็พยายามแบบผลักดันด้านนี้กันขึ้นมาก็มองเห็นว่าจริงๆเป็นเรื่องที่ดีครับที่ทำให้แบบคนบ้านเราได้ เรียนรู้ศาสตร์การทำหรือว่า ธุรกิจตรงนี้ว่ามันแบบ มันขยายไปยังไงได้บ้างช่องทางไหนบ้างแล้วก็ ทำให้แบบมีโน้ตฮาวเพิ่มขึ้นครับจากตอนก่อนหน้าที่ผมเริ่มทำอ่ะคนยังน้อยมากเลยที่จะรู้จักอาร์ตทอยตอนนี้แบบอ่าคนเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ยที่อยู่นอกวงการก็รู้จักกันหมดแล้วตัวนี้มันชื่อว่าตัวบูดี้โดจริงๆมันจะมีฐานที่เป็นโดนัทด้วยครับแต่ไม่ได้เอามาคอนเซปต์มันจะประมาณว่า อ่าแต่ตรงเนี้ยครับมันจะมีเขียนผมยกเรื่องได้มาครับ เนี่ยครับมันจะมีเขียนว่า no sugar ก็คือคอนเซปต์ประมาณว่าอ่าอย่ากินหวาน มันเป็นเรื่องใกล้ตัวเลยครับที่แบบเออเราเอามาเราเอามาแบบเสียดสีเอามาล้อว่าแบบอ่าโดยผ่านแบบตัวละคร อันนี้เราเราก็รู้กันอยู่ว่าเป็นตัวอะไรแต่ว่าเราพยายามแบบ แค่หยิบยืมมาพูดถึงเรื่องที่เราจะสื่อเฉยๆว่าแบบเออมันกินโดนัทเยอะกินเยอะแล้วก็เนี่ยครับมันก็ ถูกตัดขา อะไรเงี้ยครับว่าเอออย่ากินหวานเยอะนะมันไม่ดีอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นแบบเชิงใน parody เชิงที่ว่าแบบแอบแฝงอะไรบางอย่างด้วย ครับ ใช่เป็นเรื่องในสังคมอะไรพวกเนี้ยครับใช่โดยหยิบตัวละครแบบ pop culture มาเล่นสายนี้ต้องเตรียมตัวยังไงก็ อาจจะเริ่มจากความชอบใน ใน character หรือว่าการที่เราอยากจินตนาการมีเรื่องราวที่เราอยากเล่าอะไรเงี้ยอยากสื่อก็คือโดยพื้นฐานก็เป็นแบบชอบศิลปะ ครับแต่ว่าคราวนี้เราก็มาดูว่าเออเราชอบแขนงอะไรอะไรเงี้ยครับมาเรียนรู้ได้ที่คณะ digital art ทางนี้เราก็มีให้แบบเรียนรู้ได้หลายศาสตร์มากตอนนั้นผมก็ได้เรียนรู้ทั้งการปั้นการวาดอะไรเพิ่มเติมเยอะมากครับ